Okay, let's go.
อ่า
มาแล้ว
ได้ไง
ได้โอเค โอเคมาเลยก่อน
ยังไงยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหน
พวกเรามาจากไหนครับ
FoureverYou part 2ครับ
พร้อมกันมาก
กระชับกระชับ
วันนี้มาร่วมงานกับ Sandell
ครับ
ครับสนุกมากครับสีสันมาก
ใช่สีสันเยอะมาก
ปิดปลาจะสุดชมพูส้ม
พี่เจมส์ที่แบบชวนมาเป็นเกียรติมากๆครับผม
ใช่ครับ
งั้นอยากให้ตัวแทนหน่อยอวยพรให้เจมส์หน่อยสิ
อันนี้ก็อยากบอก
พี่ก็อยากอวยพร พี่ก็อยากอวยพร
จริงๆแล้วอยากอวยพรอะไรนะ อ๋อจริงๆผมก็อยากจะอวยพรให้ แบรนด์ Sandell นะครับเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จนะฮะมีคนชอบเยอะๆแล้วก็ใช่ต้องขายดีขายดีแล้วต้นหลิวว่าอะไรนะ
ก็ขอให้แบบ ใช้กันทั่วประเทศเลยครับ
ไปทั่วโลกเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับ
อะไร อะไรไปครับ
อ่ะใครอยากพูดอะไรพูดเลย
ใช่ครับ
ใครพูดอะไรใช่ไหม
พูดได้พูดเลย
พี่ส่งอะไรมาเนี่ย
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับผมยอดขายปังๆทั่วโลกแล้วกัน
ครับ
เทศกาลอะไร5นี้บวงสรวงแล้วค่ะ
ใช่ ชาวpart 2
ยังไงเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ก็ มากันเยอะๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า
คนที่ต้องเตรียมตัวอาจจะไม่ใช่เรา
ใช่อาจจะเป็น
ทุกคนที่ต้องมา
อะไรอย่างนี้
ใช่ ต้องแบบเตรียมร่างกายมาให้พร้อม
แล้วก็บวงแล้วมันจะแบบต่อไปมันก็จะเป็นถ่ายเลย
เอ่อ
ต่อไปก็ถ่ายเลย บวง25 26ก็เปิดกล้องเลย หรือเปล่า
อาจจะต้องเตรียมตัวแบบว่าเวิร์กช็อปอะไรก่อน
เวิร์กช็อป
สัก2-3 เดือน
คิดว่าคู่เราต้อง work อะไรเพิ่มมาเริ่มจากพี่เงินกับโอ๊ตก่อน
มาที่กันมา
พูดเราเลยนะครับ
ต้อง work อะไร
เวิร์กช็อปอะไรเพิ่มครับ
เวิร์กช็อปอะไรเพิ่มเติม
จริงๆแล้วผมว่า น่าจะเป็นเรื่องของ การเข้า character ในซีนต่างๆ เพราะว่า เท่าที่ผ่านมาที่เราเล่นด้วยกัน มันจะเป็นการเข้าซีนแบบ แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่เห็นมวลเคมีที่แบบว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมว่า ไม่น่ายากในการที่เราจะทำความเข้าใจ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ถูกครับถูกต้องครับ โอ้ก็เหมือนกันครับแบบน่าจะเป็นในเรื่องของเข้า character แหละ แล้วก็ไปอ่านนิยายให้ครบด้วยตอนนี้ครับเหลือไม่กี่ chapter แล้ว ครับผมเพราะว่าไม่ค่อยห่วงในเรื่องของแบบรู้สึกว่าสบายใจที่จะทำงานกับพี่เงินกับเพื่อนๆอยู่แล้วครับ พอรู้สึกว่าสนิทกันพอสมควร นะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไป work ในเรื่องของ character ดีกว่า
สำหรับผมคิดว่าน่าเป็นซีนดราม่ามากกว่า เพราะว่าผมเคยเข้าซีนกับหลิวมาแล้วเมื่อตั้งแต่องศาสูงครับถึงแม้ว่า Forever เราจะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็ผมมั่นใจว่าจริงๆ พวกซีนแบบปกติผมว่ามันโอเคอยู่แล้วแต่อาจจะแค่เป็นซีนดราม่าที่อาจจะไม่เคยเข้าด้วยกันอาจจะยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ต้องฝึกทำการบ้านหนักๆในซีนนั้นครับ
หรือก็อาจจะเป็นภูมิหลังตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้เขาให้มากขึ้นมากกว่าเดิมครับ ประมาณนี้
ของ ไทยกอล์ฟของพวกเราก็มาตั้งแต่ part แรกแล้วใช่ไหม คือที่ผมกังวลแล้วกันก็คงจะเป็นเรื่องแบบพื้นหลังตัวละครที่เราอาจจะยังไม่ได้แม่นมากขนาดนั้น ก็เลยอาจจะต้องเวิร์กช็อปเรื่อง การเข้า character มากขึ้นครับผมส่วนเรียกเข้ากับกอล์ฟไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
ที่ว่าก็ก๊อฟกับไฮก็ค่อนข้างสนิทก็ การเล่นด้วยกันก็ค่อนข้างจะรู้กันละแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้รู้จักเดือนหนาวมากขึ้น อยากรู้พื้นหลัง
ต้องไปอ่านกันมากขึ้นนะพวกเรา
ทำความรู้จักเดือนหนาวมากขึ้น แล้วก็ทุกคนเลยเพราะมันก็เจอกันบ้างเนาะในซีรีส์
เจอ
ก็ศึกษาเรื่องอื่นด้วย
ให้ใครเป็นตัวแทนชวนแฟนๆที่15นี้ชวนแฟนๆมาบวงสรวงที่15นี้หน่อย
มาตรงกลางได้เลย
ตรงกลาง
ครับผมวันที่ 25 เมษายนนี้นะครับ ก็เราจะมีนะครับบวงสรวงครับซีรีส์ Forever Part ที่ 2 นะครับ ก็อยากเจอทุกคนเลยนะครับ พวกเรามาครบ 10 คนเลยนะครับ ผมเจอทั้ง part 1และ part 2ด้วยนะครับก็ หวังว่าจะเจอทุกคนนะครับ
ครับเจอกันยูเนียนมอลล์นะ
เจอกันนะครับตื่นเต้นมาก
ครับ
สงกรานต์นี้เป็นไงคะ
ว้าว
ถามใครครับถามใคร
ถามทุกคนค่ะเป็นไงบ้าง
เพราะว่าพี่เงินน่าจะง่ายสุด
พี่เงินน่าจะง่ายสุด
พี่เงินเป็นไงบ้างไหนเอาให้ฟังหน่อย
พี่เหรอ พี่อยู่บ้าน
สวดมนต์นอน
ก็ใช้ชีวิตปกติครับเพราะว่าเราเคยเล่นน้ำมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าเปียกมันหนาว ก็เลยปีนี้ก็เลยลองนอนอยู่บ้านอยู่ ครบ3 วันเลย ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีสบายดีครับ
หรือว่าเพราะไม่มีใครไลน์ชวนพี่เงินหรือเปล่า
จริงๆชวนนะฮะชวนแต่ว่า ผมก็ ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะว่าบางทีก็ นอนบางทีก็ดู Netflix
ไม่คือพี่เงินแบบเกษียณอายุแล้ว เขาจะ feel แบบ คือเขาไม่อะไรเขาละทั้งโลกไปแล้วเขาแบบอยู่บ้าน
มงกุฎธรรมะ
อย่างเดียวเลย
อาจจะเป็นในส่วนของเรื่อง generation ที่ค่อนข้างห่างกัน
ใช่เปลี่ยนไปครับ ขยี้เละเลยมั้ง
เราอยากแกล้งพี่เงินกันอย่างนั้น
ครับ
อะไรน้องโอ๊ตเหงาไหมคะคนเดียว
ปีนี้ไม่เหงาครับเพราะว่าอยู่กับเพื่อนๆด้วยครับนี่อยู่ด้วยกันหมดเลยครับผม
แต่ว่าเพื่อนก็ไม่ได้อยู่กับเรานะ
เพื่อนเขาก็ต้องไปเติบโตใช้ชีวิต
ไปเติบโต
ไปเติบโต
ไปเจริญเติบโต
ไม่แล้วก็แยกตี้กัน
แยกตี้กัน
ก็แบบกำกับลงตี้
แต่ว่าเราก็มาเจอกันครับ
ใช่
เพื่อนคนไหนอยู่กับเราบ้าง
เฮ้ย
ไปด้วยกันหมด
ไม่มีครับ
จบ
เราเล่นก็มีว่าต้นหลิวอะไรเงี้ยครับอยู่ด้วยกันอยู่หมดเลย
จริงๆก็อยู่ด้วยกันหมดเลย
อยู่กับเรา
ใช่
ครับ
จริงอยู่หมดเลย
อยู่กันหมดเลย
เขาจะอยู่ด้วยกันเองมากกว่าแต่ส่วนมากเราก็จะแบบแซมๆครับ ใช่โค้ช happy ครับสงกรานต์ปีนี้แบบได้เที่ยวแล้วก็ได้ดูแล้วว่า เริ่มแก่ขึ้นแล้วครับเหนื่อยง่ายเที่ยววันหนึ่งคือเหนื่อยแล้ว
เราจะพูดถึงเรื่องแก่มองทางซ้ายก่อน
พี่นึกว่าจะพูดว่าเพื่อนแท้ไม่มีอยู่จริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวชวนโอ๊ตไปทำ
อาจจะต้องไปนี่แหละครับสวดมนต์ข้ามปี
เดี๋ยวสงกรานต์
เดี๋ยวก็ปีใหม่เจอกันอีกรอบ
แล้วยังไงคะ มีว่าต้องหลิว
ครับก็สนุกดีครับ
ช่วงนี้มีเยอะ
สนุก
เขาแซ่บอยู่นะ
ตอบไงดี
ผมเห็นใน X เหมือนกันครับว่ามันมีอะไรในกอง
เข้าฟีดเหมือนกันนะคะในแรงน้ำตาลเดือดนะคะมันก็
พูดยังไงดีอ่ะหรือพูดสิ
เขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคุณนะ
เราอยากรู้อะไร
ใช่คืออยากรู้
เอาไม่เราก็อยากรู้ว่าสถานการณ์ที่มันแบบมีคนปล่อยแบบเหมือนคลิปที่เราได้เห็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ภาพที่เห็นมันเป็นอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า
อ๋อที่หอมแก้มใช่ไหม ก็
พูดแล้วไม่พอ
ก็เพื่อนก็เลยเออเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ก็ตกใจอยู่
ใช่ใช่ตกใจ
แล้วเรามีเพื่อนกี่คนคะ
หนึ่งกับหนึ่ง
มีหมดทุกคนเลย
ตอบด้วยโอ๊ต
แล้วแต่กันคนอื่นเขาเป็นเพื่อนเราหมดเลยดีแล้วอย่างนี้ แล้วก็ มา ทำไมเราเลือกเป็นคนเดียว
ไม่ใช่ก็แบบว่ามันอยู่ด้วยกันตอนนั้นไงก็เลยว่าเออจะกลับแล้วอะไรก็เลยแบบ ก็หอมก็มันก็ปกติอะหอมแก้มเพื่อนกันอะยังเคยหอมโอ๊ตหอมทุกคนได้เลย
ไปหอมแก้มไหมคะ
จริงๆก็ไม่รู้จำไม่เห็นได้เลยครับ
วางบอมอ่ะ
น่ารักดี
เราไม่ใช่เพื่อนสนิทของเขา
เออหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเขาอาจจะสนิทกันเกิน หรือเปล่า
มันก็ไม่เห็นแปลกตรงไหน
โอเค เพื่อนสนิทเป็นยังไง
ครับ
เพื่อนสนิทเป็นยังไงคะ
ก็แอบเขินอยู่ <laughs> ไม่แต่มันเป็นจังหวะที่แบบว่าเรากำลังจะกลับมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็เหมือนเขาก็จะขึ้นมากระซิบอะไรสักอย่างผมก็แบบว่ายังไง แล้วก็
ว่าอะไรนะคะ
ว่ายังไงอะไรก็แบบ ก็สนุกสนุก
อันนี้มัน
ขำๆดี
ตั้งใจหรือมันบังเอิญ
ผมไม่รู้ต้องถามเขา
ก็ตอนเราตั้งใจแต่แบบมันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็แค่ get feel ไหม
เราตั้งใจ
ใช่ตั้งใจ
ไม่ต้นหลิวพี่เขาถามอะไรเงี้ยยอมรับเลย
บอก
มอบจะได้จบจริง
เอาก็ตั้งใจจุ๊บแก้มเขาไง
ๆ
ถูกแล้วถูกแล้วแล้วมันทำไมมันก็
มันน่ารัก
มันมีเหตุผล
มันไม่มีอะไร
ถาม
moment นั้นมันทำไมมันแบบหมั่นเขี้ยวเขาเหรอ
โอ้ตอนนั้นก็เริ่มแบบว่าอันนี้ละ
ก็เริ่ม
ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยละ
น่ารักขนาดไหน
ฮะ
น่ารักขนาดไหน
ก็ขนาดแค่นี้แหละ
ขนาด
ขนาด
เขาเรียกว่ามันมีไว้
ใช่มันก็เล่นๆหยอกๆเพื่อนกันมันไม่มีอะไร
ใช่
น่ารักน่ารัก
สนุกมากเป็นสงกรานต์ที่ ผมรู้สึกว่าให้เลยคือสนุกแบบที่สุดตั้งแต่เล่นมา เพราะว่าแบบเราได้เจอเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนๆเยอะมากเลยครับ
อืม
เรียกว่าสงกรานต์ดีที่สุดเลย
ดีที่สุดเลย
ปีหน้าดีกว่านี้แน่พี่
แต่ปีหน้าเดี๋ยวว่ากัน
อ่ะถามกอพายบ้างดีกว่า
แหมโยนเลย
ยังไงก็ไม่แพ้เหมือนกัน
ไม่ไผ่ก็มีอะไรเรากอดคอกันเฉย
ยังไงนี้เรามันแบบ มันเดินมันแบบ ยังไง
ตามภาษาเพื่อนๆเล่นกันก็สาดน้ำ
ใช่เพราะว่าข้างในเสียงมันดัง
เสียงดังมากแล้วคือ ก็พอจะคุยกันก็บอกให้แบบคุยใกล้ๆแค่อยู่ใกล้หูเฉยๆไม่มีอะไร
ใช่
ไม่
แต่เสียง
เกิดขึ้น
แต่พี่สงสัย
มันดังจริงๆเสียงมันดังจริง
เสียงดัง
เฉยๆว่าทำไมแบบเออแบบนายต้องจับไว้ตลอดเวลาอะไร
เดี๋ยวครอบขาย
ได้
ไม่แต่ว่าคุณอยู่กับเพื่อนนะ
ไม่บางทีก็แบบว่าไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยไม่บอก
อืม
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะก็ไปไหนอ่ะก็ไปไหนอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
หลงทาง
คนมันเยอะไงเดี๋ยวหาไม่เจอ
คนเยอะด้วย
แล้วเรา
ใช่
คนเยอะด้วย
จับเขาไว้ยังไงอะคะเราจับ
ก็
ก็
ล็อกอย่างนี้เลยนี่
ล็อกไว้ล็อกไว้ ก็บอกหายใจไม่ออกปล่อยทุกที
เออแล้วเรายังไงเขาเป็นห่วงเหรอ
เขาก็น่าจะเป็นห่วงแหละแต่ก็เราก็ไม่ค่อยจะเราก็จะไม่ค่อยจะอยู่
ไม่ได้อยู่จริง
มันก็ดื้อพอตัวอยู่แล้ว
อ่า
ก็ไปกับต้นหลิวนั่นแหละ
นั่นแหละไม่ถามไม่ได้วันนี้เขาปรับคุณทำผมสีแดงคุณโอ๊ตคุณแก้วแฟชั่นผมแดง
เออเออเออ
เออว่าไง
ยังไงนะครับ
แฟชั่น
อ๋อ
ย้อมผมย้อมผมย้อมผม
ยังแฟชั่นยังไงบ้าง
ยังไงแฟชั่นใช่ไหมแฟชั่นอย่างเรา
ผมชอบมากครับคือแบบทำถูกต้องมาก
ที่ทำก็เพราะว่า
ปกติผมส่งหน้าหน้าส่งชุดชุดส่งผม
เออ
ผมส่งคน
ส่ง
คนส่งอะไรเอ่ย
ส่งยันกระดุมมาเนี่ย
คนส่งกบกลับบ้านไปเลยตอนนี้
เออ
เราเล่นน่ารักครับชอบมากชอบ
เออ
ลุกใหม่ๆลุกใหม่
พี่บอลเป็นยังไงเห็นน้องผมแดงแล้วรู้สึกยังไงเห็นน้องผมแดงแล้วเป็นยังไง
หิวเลย อยากกินสายไหม
ๆอยากกินใหม่
ตาขออ่ะน่ารักน่า
อยากกินสายไหม
นี่
รัก
วันนี้
คือตอนแรกมามันก็สีมันเด่นเนาะ มันดึงดูดอะเราก็ถามเขาว่าแบบ อันนี้คือย้อมเพราะชอบหรือว่าย้อมเพราะอะไร เขาบอกว่าทำงานมาก็เลยน่ารักดีนะ
ๆนี่เย็นตาโฟ
วันนี้เรียกก็เป็นเย็นตาโฟ
อะไรนะ
ใจเย็นตาโฟจริง
เย็นตาโฟ
พี่ตะโพนน้ำใส่เหรอ
เย็นตาโฟ
แล้วพายชอบไหมคะ
น่ารักดีนะครับน่ารัก
เออถ่ายว่าหน้าตบ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออ
เบาๆเบาๆเดี๋ยวมัน
น่ารักน่ารัก
อ่
อย่าตี
เบาน้อง
า
อีกจน
อ๋อโอเค
แล้วน่ารักนี้เขาเราห่วงยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ย้อมกลับแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็
แหมรอดตัว
แล้วอันนี้ เดี๋ยวนะข้างหลังมันแบบ
ทำไมมีพายกระซิบข้างหูด้วย
ข้างหลังมันป้อนข้อมูลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนละมันไงไปบอกคนนี้ เออตอนนี้มีข้างหลังกระซิบมาถามว่า บีว่าต้นหลิวอ่ะงอนกันเรื่องอะไรได้ข่าวว่าเพิ่งหายงอนกัน
อ๋อ คือด้วยวันนั้นใช่ไหมครับวันที่
วันนั้นคือวันไหนพี่ต้องระบุเลยพี่แบบ
ไป เที่ยวสงกรานต์ด้วยกันคือแบบวันนั้นเราก็เพิ่งมาจากอีกที่หนึ่งแล้วแบบเราก็สนุกกันมากอะไรเงี้ยครับแต่เราก็พอมาเจอกันปุ๊บใช่ไหมเราก็ เอาจริงผมจำไม่ได้เลยว่าผมแบบทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพี่มาเล่าให้ฟังว่าเออบิวว่าแบบเขาเรียกอะไรเล่นแรงเนี่ยแบบว่ารุนแรงกับน้องไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวเลยผมก็แบบจริงเหรออะไรแต่ก็ทักไปขอโทษเรียบร้อยแล้ว ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโกรธหรืออะไร แต่ว่าจริงๆ คือมันเป็นเลเวลแบบเรากำลังสนุกมากกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยแล้วพอกลับมาเจอกันที่สงกรานต์อะไรเงี้ยแล้วก็ เพื่อนดีเหมือนแล้วก็เผลอรุนแรงกับน้องไปเพราะเราเล่นเลเวลเดียวกับเพื่อนของเราไงแล้วพอมาเจอน้องก็อาจจะดูรุนแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบขอโทษขอโพยไป
ทำอะไรรุนแรงอ่ะ
แล้วรอบนี้ก็คือเรามารู้ตัวว่าเขางอนตอนไหน
คือมันรู้เพราะพี่เขาบอกคือวันนั้นผมลืมไปหมดเลยผมจำได้ว่าผมแบบพูดอะไรไป ก็เลยแบบว่า แบบพี่เขามันก็มากระซิบว่าต้นหลิวงอนนะอะไรเงี้ยผมก็แบบฮะผมไปทำอะไรแล้วเขาก็พูดพูดพูดมาผมก็อ๋อโอเคก็เลยทักไปขอโทษแล้ว เรียบร้อยครับแต่ไม่รู้ว่าหายยังตอนนี้นะ
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
ใช่แล้วก็เป็น
วันหลังเราต้องมีไปปรึกษาใครไหมคะไปปรึกษาพี่เงินไหมว่ารอบหน้าเราจะต้องเข้าสู่โหมดพ่อบ้านแบบเขาหรือเปล่า
ผมว่าปีหน้าอาจจะต้องไปกับพี่เงินนั่นแหละไปละทางโลก
นั่งสมาธิหมด สิ้นปีนี้
จริงๆเพราะจริงผมเสียใจมากเหมือนกันที่แบบว่าแบบเราไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรหรอกด้วยแบบหลายๆอย่าง
น้องโอ๊ตไอ้น้องโอ๊ตเป็นสถานการณ์ไหมลูก
ไม่อยู่ครับแต่ว่าพอได้ยินมาบ้าง ครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ดีกันครับเขาโกรธกันได้ไม่นานหรอกเนาะ
จำไม่ได้
ใช่
แต่ว่ามัน
พวกนี้กดได้ไม่นาน
แล้วได้สองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
เพราะ
สองคนนี้อยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวกัน
ทำไม่ได้
ไม่เกี่ยว
เราอยู่
ก็คือเราจะไม่จะใช้ชีวิตอยู่กันแค่สองคนไม่ยุ่งกับใครเลยเหรอ
อยู่อาจจะอยู่แต่เราไม่
อาจจะคนละจังหวัดที่เราไม่อยู่ใช่
เห็น ใช่ ใช่
ประมาณนั้น
เราอยู่ด้วยกันตลอด
คน งอนเป็นยังไงคะมัน เขาแล้วใช่ไหม
งอนแล้วงอนแล้วครับงอนแล้วก็ เดี๋ยวก็ดีกันก็ดีแล้วไงดีแล้ว
เดี๋ยวก็ดีกัน
ดีแล้วดีแล้วไงดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ดีเลยดีเลยดีเลย
เดี๋ยวก็ด้วยนะ
ดีแล้ว
เดี๋ยวก็เฉยดีเลย
ดีแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยดีกันหรือเปล่า
ก็พิมพ์มาว่าขอโทษอะไรอย่างนี้
ไม่ตั้งใจขอโทษจริงๆนะครับ
อ่า
ก็
งั้นพี่เงินละกัน ฝากแฟนๆอีกรอบหนึ่ง25นี้
ครับ ก็ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับวันที่ 15 นี้ พวกเราตั้งใจกันไปบวงสรวงมาก ในวันนั้นหวังว่าทุกๆคนจะ
ใช่
ตั้งใจมากันด้วยนะ
เข้าใจมา
ตั้งใจมากันแล้วก็เดินทางมาให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ใช่
ครับ
ก็ได้เจอพวกเราแน่นอนครับ10 คนเพราะว่าเป็นวันบวงสรวงของเรา
ใครที่คิดถึงก็มาได้ใช่ไหมคิดถึงใครที่คิดถึงพวกเราก็มาได้เลย
ได้เจอ อะไรนะ ถูกต้องคิดถึงมากๆก็มาได้น้อยๆมาได้เอาเป็นว่าเจอวันที่ 25 ครับ
ครับ
ที่ไหนนะ
อยู่ในมอครับ
อยู่ในมอครับ
อยู่ในมอ
อ่า
โอเคก็ฝากพวกเราด้วยนะครับFoureverYou part 2นะครับแล้วก็ part 1รวมกันจริงๆก็คือเราก็เป็นนักแสดงทีมเดียวกันทั้งหมด
ใช่ก็เป็นเซตเดิมนี่แหละใช่แล้วก็เล่นด้วยกัน
ถูกต้อง แต่แค่มันไปสู่ part 2แล้ว
ใช่
นะก็ฝากด้วยครับ
ครั
ฝากด้วยนะครับ
บ
นี่ก็
คนมองกล้องนี้หน่อยนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าให้หน่อยหนึ่งสอง
เฮ้ย ตาเริงหน่อย1 2 3เฮ้
<laughs>
ยิ้ม เร็วกูจะหมดพลังแล้ว
ใช้เครื่องสุดท้ายมาพี่
ใช้เครื่องครับ ต้องไหนครับโอเคโอเคหนึ่งสองสามไป
<laughs>
สองสาม
กล้องหลังครับกล้องหลังว่า โอเคกล้องไหนครับ
โอเคนะ มาหนึ่งสองสาม
ขวาบนพี่ขวาบนเร็ว